สงฆ์ได้ โอกาสถวายรายนามพระเถระที่ นั่งบนอาสนะสงฆ์นะครับก็จะไม่ได้ถวายรายนามหมดเฉพาะที่เป็นพระเถระนั่งในโซนแถวที่หนึ่งเท่านั้น ประกอบไปด้วยพระเดชพระคุณพระราชมงคลวชิรมุนี วัดป่าอุดมสมพรสกลนครหลวงปู่บุญมาสุขีโววัดป่าสุกเกษมพระเดชพระคุณพระญาณวิเศษวัดซ้ำตาตุงจังหวัดศรีสะเกษ พระเดชพระคุณพระอุดมท่านพระครูอุดมภาวนาจารย์วัดอนาลโยทิพยาราม ท่านพระครูวิรธรรมคุณหลวงปู่อินตองจังหวัดสกลนคร หลวงปู่กำแพงปุณชิวัดหนองบัวคำแสน หลวงปู่มหาแสวงมหาปุญโญวัดคลองคูนพระเดชพระคุณพระราชวชิรศรีราจารย์สำนักสงฆ์อุดมสังวรจังหวัดสระบุรี พระเดชพระคุณพระราชวชิรกิจโสพลหลวงปู่ดำวัดป่ามณีโคตมวงศ์ พระเดชพระคุณพระราชวชิราธิการวัดป่ารัญญาวิเวกเชียงราย หลวงปู่บุญโสม สมาธิวิริโย ท่านพระครูวิโรธธรรมจารย์ พระเดชพระคุณพระญาณสิทธาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าหน้าภาค8วัดกุดเรือคำ หลวงพ่อสมัยธรรมโคสโกวัดปุญญานุสรณ์ซึ่งองค์ท่านก็ได้เมตตาให้คณะลูกศิษย์มาอำนวยความสะดวกในการถวายเสียงกราบขอบพระคุณในความเมตตาณสงฆ์วัดปุญญานุสรณ์ พระครูสันตยาภิวัฒน์วัดป่าหนองนกกดท่านพระครูสุวรรณโพธิเขต วัดป่าโพ สุวรรณจังหวัดอุบลราชธานี องค์หลวงปู่เข็มสุขีโวหลวงปู่สังวรสังวโรพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวชิรพรหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอำนวย วัดบรมนิวาสราชวรวิหาร พระเดชพระคุณพระปัญญาพิสารเถระ วัดเทพวรากลาง อันนี้ก็คือรายนามพระเถระที่เมตตานั่งในอาสนะสงฆ์ในแถวที่หนึ่งกราบอาราธนาครับ
มาแม่ย่างอยู่เก้าอี้หนึ่ง แม่จัน แม่จัน ยังอยู่อันหนึง
ตอนนี้ขอใช้เสียงไปยังกองอำนวยการเรา หยุดพักการบูชาผ้าไตรไว้ก่อน ไม่งั้นจะไม่ เรียบร้อย ในการเตรียมสถานที่เพราะต่อจากนี้ไปอีก10 นาที ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนพิธีการ พระราชทานเพลิงศพแล้วโดยมีการแสดงพระสัทธรรมเทศนา เพราะฉะนั้นคณะศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมาถึงใหม่ อาจจะยังไม่ทราบว่าเอ๊ะเวลาไหนจะทำอะไร รูปไม่หมดจะใช้เวลานานเกินไป ท่านพระครูสมุวณิช วสิริสารวันศิษย์หลวงปู่องค์สวัยนั้นท่านได้เมตตาถวายรายงานไปแล้วในเบื้องต้น
ปากเปียงไงไม่ใช่ปากเปียง
ตอนนี้ก็เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการ ที่กำลังเดินอยู่เรียนเชิญกับหาที่นั่งให้เรียบร้อยตลอดถึงท่านเจ้าภาพที่จะทอดพระไตรบังสุกุลด้วย วันนี้อาจจะมีการฉุกละหุกหน่อยในการเตรียมสถานที่นั่งรับรองศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอาจจะไม่ทั่วถึงต้องขออภัย ตรงไหนพอนั่งสปายะได้ก็จงนั่งเถิด เจ้าหน้าที่เคลียร์สถานที่ด้านเมรุ นิมนต์ได้กองพิธีการ ที่ดูแลเรื่องเมรุที่แต่งตั้งเอาไว้ครับนิมนต์ ขออนุโมทนาในความร่วมมือ ในการนั่งที่เรียบร้อยเห็นแม่ชีนั่งอยู่ด้าน ภูเขาคิชฌกูฏตรงธรรมะแสดงธรรมนี่ชื่นใจ ไม่กลัวฝนเลยอนุโมทนานี่นั่งจนถึงตี 2เลยนะเมื่อคืนปฏิบัติธรรมถวาย พระเราก็ทำงานถึงตี 3เกือบตี 4ได้ ถือว่าเป็นบุญหลวงปู่ที่ครูบาอาจารย์ท่านศรัทธา ตลอดถึงพระภิกษุสามเณรทำ จากงานถวายหลวงปู่ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยทุกอย่างมีคุณค่าเสมอมา เพราะฉะนั้นหลวงปู่ท่านจึงอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นผู้ที่มีธรรมอุเบกขาเป็นที่พึ่ง ใครพูดอะไรมาท่านก็บอกให้เฉยๆ โดยเฉพาะองค์ท่านจะเป็นผู้ที่ชอบพูดน้อย เวลาญาติโยมมาก็ปฏิสันถาน ด้วยกิริยาอาการอันสงบเสงี่ยม เหมือนที่เราได้เกิดความศรัทธาในองค์ท่าน ตอนนี้เวลา 12:32 น.เรียนเชิญหาสถานที่นั่งให้เรียบร้อย ในช่วงเวลา 14 นาฬิกาในช่วงเวลา 12:40 น.ก็จะหยุดการใช้เสียงแล้วก็ส่งสัญญาณเป็นอุดมมงคลฤกษ์เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่พิธีการ โดยจะให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ส่งเสียงสัญญาณนี้ให้กับคณะศิษยานุศิษย์ได้รับทราบเพื่อจะได้อยู่ในความสงบ ก็คือจะให้เรานี่สาธุการขึ้น3 ครั้ง เพราะเสียงธรรมะของพระเจ้าสามารถสยบได้ทุกอย่าง เหมือนกับพระพุทธองค์แสดงธรรมโปรดองคุลิมาน แค่พูดบอกว่าเราหยุดแล้วเราหยุดจากการทำบาปแล้ว องคุลิมานเนี่ยก็หายจากความโง่เขลาความปัญญาได้ นี่แค่ทำเบื้องต้นพระพุทธองค์ตรัสแค่เท่านี้ก็สามารถสยบกิเลสสิ่งเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้นคำว่าเสียงสาธุการเป็นเสียงที่บ่งบอกถึงคุณงามความดีว่าอนุโมทนาสาธุแปลว่าดีละดีละ ในเวลาสมควร ก็จะเข้าสู่พิธีการ เพราะฉะนั้นในช่วงที่กราบอาราธนาองค์พระเดชพระคุณพระวิชัยมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญท่านขึ้นสู่ธรรมาสน์แล้ว ในช่วงนั้นเราจะไม่เดินไปมาไหนทั้งพระภิกษุสามเณรนะครับผม โอกาสที่เมตตาเดินทางมาถึงใหม่ ก็นิมนต์เก้าอี้รับรองในโซนด้านหลังโซนกุฏิหลวงปู่ มีพระเจ้าหน้าที่มากราบเรียนถวายนะครับว่า สถานที่นั่งในโซนด้านหลังประรำพิธีเต็มหมดแล้ว ไม่มีที่รับรองท่านก็เลยบอกว่านิมนต์ ที่บนเจดีย์ส่วนหนึ่งแล้วก็ศาลาการประเรียนหลวงปู่ส่วนหนึ่ง ก็เข้าใจว่าทุกรูปอยากมาร่วมในพิธี เอางี้ครับว่า ตรงไหนพอเป็นสปายะ ในการถวายที่นั่งของพระคุณท่านมาร่วมงานได้ก็นิมนต์เลยครับผม ตามอัธยาศัยได้ ถ้าไปศาลานี่จะไกลเกินไป
ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
เอ้าเนี่ย ผมไม่สุกเฮียนี่ล่ะ นะ บดิตผมบูเชียดิ1441
โอ้ยไม่มีเงินถึง3,000
โอนได้โอนผมก็ได้
อยู่ในธนาคารก็ไม่มี
โอ้ยอะไรเงี้ยไม่มีใครมีหรอกผมดูผมไม่ผิดหรอก มีอยู่แล้ว
ไม่มีหรอ
ฮะ
อืม
ขอนิมนต์ครับท่านพระครูบวรธรรมคุณครับ ท่านศรีสุราชครับนิมนต์ครับ
3ท่านสุภชัยดวงมา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพู 4ท่านสุภวัฒน์มุขากา ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพู 5ท่านพยุงพิสาร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุงแก้ว 6ท่านจ่าสิบตำรวจวรากรผักวาง 7ท่านอภินพวัฒโน ผู้เชี่ยวชาญด้านบริหารที่ราชพัสดุภูมิภาค กรมธนารักษ์ 8ท่านพนัชกรโพธิบัณฑิต ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดหนองบัวลำพู 9ท่านจินตนาชัยเดช พาณิชย์จังหวัดหนองบัวลำพู 10ท่านเปี่ยมอินมโรง ผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดหนองบัวลำพู และ 11ท่านไพบูลย์ บุญแสนแผน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำพู ขอเรียนเชิญครับ
สำหรับรายนาม พระมหาเถระที่จะไปลงพิจารณาพระไตรบังสกุล ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรคุณ รูปที่สองพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรสารสุธี รูปที่สามพระเดชพระคุณพระราชวชิรสุธี รูปที่สี่พระเดชพระคุณพระราชสารโกศล รูปที่ห้าพระเดชพระคุณพระราชวชิรญาณเมธีรูปที่หกพระเดชพระคุณพระอุดมคุณาภรณ์รูปที่เจ็ดพระเดชพระคุณพระวชิรศาสนคุณรูปที่แปดพระเดชพระคุณพระสุธีวชิรธรรมรูปที่เก้า พระเดชพระคุณพระพุทธวชิรเมธีรูปที่10พระครู กราบอาราธนาพระครูรัตนาภิรมย์เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม11ขอกราบอาราธนาพระครูปลัดสมบูรณ์จิตตสัมปุณโญขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ และลำดับต่อไป จะได้เรียนเชิญท่าน